บันเทิงได้ถึง สามสิบสาม ปีครับ
แน่นอนค่ะ ทีวีพูนะคะได้พัฒนาปรับตัวให้ก้าวทันยุคสมัยที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วค่ะ ยิ่งในยุคดิจิตอลแบบนี้นะคะ ทีวีพูไม่เคยหยุดนิ่งเลยค่ะ ยังอยู่ในกระแสสื่อออนไลน์และสื่อในวงการบันเทิงได้อย่างโดดเด่นเสมอมาค่ะ สมกับเป็นสุดยอดสื่อบันเทิงจริง ๆ ค่ะ
ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชน ดารานักแสดงทุกท่านนะครับ รวมถึงคนบันเทิงและประชาชนคนไทยที่ให้การสนับสนุนทีวีพูด้วยดีตลอดมาครับ
วันนี้ค่ะงานของเรานะคะยังมีการแสดงอีกมากมายเลยค่ะ รวมทั้งไฮไลท์สำคัญของงานนะคะ นั่นก็คือการประกาศผลรางวัลสุดยิ่งใหญ่ของเราค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะท่านผู้ชมคะอดใจรอสักครู่เดียวค่ะ ไปพบกับบรรยากาศที่พรมแดงกันก่อนเลยค่ะ
ชมครับ
มาแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ยังอยู่กันที่บูธนะคะ เมื่อสักครู่นี้แหมแนะนำบูธไม่หมดแล้วค่ะเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บูธค่ะ
ภูสตาร์
ภูสะอินนะคะอ้าวนะคะ
อันนี้เป็นบูธของคุณแม่ติ๋มด้วยใช่ไหมคะ
อ่าก็เรียกว่าเป็นสินค้าในเครือนะคะอ่ะเดี๋ยวแนะนำดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ได้ครับสินค้าของ Blue Star นะครับก็มีหลากหลายมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชานะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดูแลเรื่องผิวนะครับผมมีครบถ้วนครบวงจรเลยครับ
เห็นพี่เมจิเคยใช้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เคยใช้โฟมล้างหน้า
เป็นยังไงคะพี่ ดีไหม
หอมมากดีนะคะ ชอบนะคะแล้วก็เป็นกันแดดด้วยนะคะ
รีวิวจากผู้ใช้จริง
กันแดดก็คือแบบเบาสบายหน้าสุดๆเลย